สวัสดีครับ ผมนายแซค พ่อน้องใบเตย ครับผม พบกับบรรยากาศเช้าๆ นะครับผม กะสิพามาเบิ่ง อันนี้เป็นนึ่งมันพร้าวนะครับผม ว่าสินึ่งไปฝากเฒ่าแม่อยู่วัดนะครับผม นึ่งไปวัด ให้กำนันแย้มไปวัดเนี่ย นึ่งข้าวสุกแล้ว ผมก็เลยนึ่งมันต่อ โอ้ น่าเริ่มได้สุก น่าสิสุกแล้ว เป็นมันพร้าวที่เอามาจากอำเภอบ้านดุงนะครับผม ที่ว่าวันรวมญาติ นี่ เดี๋ยวค่อยๆ ครับ กะสุกแล้วกะว่าสินึ่งไก่ต่อครับ อันนี้ก็นึ่งมันพร้าว เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อย เผื่อตอนใหญ่มันบ่สุกนะครับ แต่ว่าตอนน้อยนี่น่าจะสุกแล้ว เป็นมันที่รสชาติดี เป็นแซ่บ เป็นมันๆ นะครับ เหนียวๆ หนึบๆ คือจั่งข้าวเหนียว แซ่บครับ อันนี้ก็สินึ่งไปหาแม่ครับ นึ่งไปวัด ให้พ่อไปวัดนะครับ กำนันแย้มว่าสิไปวัดอยู่มื้อนี้ ก็เลยเฮ็ดนึ่งอันนี้ไปฝากเนาะ บ่มีแนวกินก็เอามันไปฝากแม่แทน ครับผมก็สิตื่นตี 5 ทุกมื้อ ก็ปกติตื่นแต่ตี 4 แล้วครับ แต่บ่ได้ลุก <laughs> ก็ลุกตี 5 มานึ่งข้าวพอดีครับ ฮอดตี 5 ครึ่ง เอามานึ่งนี่ฮอด 6 โมงครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเฮ็ดนึ่งไก่ครับ เพื่อทันไปวัดเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็คือส่วนที่สิเอาไปวัดนะครับผม เอาไปฝากอีแม่อยู่วัดนะครับ ก็สิมาเตรียมเครื่องนึ่งไก่ สาวน้อยใบเตยเพิ่งตื่นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หน้าบ่ทันได้ล้างก็เกลี้ยงไปเลยเนาะ ปานพอน้ำบ่อาบก็เกลี้ยง เห็นบ่ <laughs> ครับผมก็สิมาเตรียมเครื่องนึ่งไก่นะครับผม กับอาจจะเป็นเมนูตอนเช้า บ่ใส่พริกดอก ให้ใบเตยกินนำ ครับผม
ก็นี่เลยค่ะ นี่นะ เนี่ย
ใช่ <laughs> อย่าติงเร็วหลายลูก <laughs> อันนี้เตรียมไก่ไว้ แล้วก็เครื่องนะครับ ก็จะมีข่า นี่ๆ ไม่ต้องถ่ายหน้าป๊าก็ได้ไป ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย <laughs> เนี่ย ก็จะมี
ปีกะโปก ปีกะบา กีตาเชอ กีตาเชอ เตบา
ก็มีตะไคร้
อยากใส่
โอ้ มันแสบมือ เดี๋ยวป๊าใส่เอง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ข่านะครับผม ก็สิ เนี่ย บัดนี้ก็สิตำใส่ผักชีครับ ผักชีใส่เบิดต้นเบิดฮากเลย เก็บมาเมื่อกี้นะครับ เก็บอยู่สวน มันหอมๆ ใส่เกลือจักหน่อย เพื่อให้มันฟง โอ้ เดี๋ยวไปก่อน ดังแฮง
นี่
ผมก็สิบั้งไก่จักหน่อยเพื่อให้มันสุกเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าซึงเราบ่ดี เพราะผมเอาเป็นหม้อนึ่ง หม้อนึ่งครับ ถืกบ่ถืกก็บ่รู้คือกัน คิดว่าต้องใส่ประมาณนี้ เนี่ยครับ ก็พริกไทยเม็ดบ่มี ผมก็สิใส่เป็นพริกไทยขวดแทนนะครับ ผงปรุงรส ก็ซอสครับ น้ำปลาจักหน่อย เกลือใส่ตอนที่ว่าเราตำเครื่องแล้วครับผม เราก็สิหมัก เพิ่นใส่น้ำบ่น้อ แต่ผมสิใส่จักหน่อยดอกน้ำ บ่ใส่ผมก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าตอนแม่เฮ็ดสู่กินนี่ ผมมักน้ำครับ ผมไปบอกแม่เฮ็ดน้ำหลายๆ สิหมักไว้จักหน่อยครับ หมักไว้จัก 10 นาที ให้มันซึมเข้าไปในเนื้อ คืออยู่เดะล่ะ เอา จัดลงไปในถ้วยเลย ผมสินึ่ง ผมสิเอาถ้วยวางลงในอันหม้อนึ่งอันนี้เลยเด้อครับผม วางลงในหวดซั้นดอก นี่นะครับผม นึ่งไก่สมุนไพรให้พ่อครับ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารพวกประเภททอด พวกประเภทผัด เปลี่ยนมาประมาณเป็นพวกนึ่งแบบนี้ดีกว่า ผมสิฉีกนี่ ใบมะกรูดเข้าไป เนี่ย เป็นไง คืออยู่เด้ เป็นตา ครับผม เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนสุกนะครับผม ก็สิประมาณนี้ครับ โอ้โห สุกเรียบร้อยแล้วครับผม โคตรหอม นี่ครับผม นึ่งไก่ <laughs> บ่มีหม้อนึ่งครับ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารพวกผัดทอดนะครับผม เพื่อรักษาสุขภาพ เพราะเป็นการนึ่งครับ เบิ่งสีสันโลดครับ เป็นตากินเลย หอม นึ่งไก่ครั้งแรกคือกันครับผม อาหารทุกอย่างแทบสิเป็นครั้งแรกของผมเลยก็ได้ แต่อันนี้ก็ผม มันก็ถืกบ่ มันนึ่งได้ครับ แต่ว่าผมต้องเอาอันซึ่ง เอาอิหยังก็เขาเอิ้นหวด เอาหวดไปซักก่อนนะครับผม ก่อนที่สิไปนึ่งข้าวมื้ออื่น ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฮ็ดแนวกินเช้าครับผม นึ่งไก่ แล้วก็นึ่งมันพร้าวนะครับผม ให้พ่อไปวัดฝากแม่นะครับผม พ่อก็ อาแดงเพิ่นฝากมาว่า หล้าเฮ็ดอันนึ่งไปวัดแหน่เด้อ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยเอาหัวใหญ่ๆ งามๆ ให้นะครับผม เรียบร้อยครับ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดไปวัด ก็คือคันสิไปปีใหม่เนาะ คนมันหลายครับผม ก็ช่วงโควิด ช่วงอิหยังมันก็อันตรายนะครับ ก็เลยคุยกับพ่อ เฮายังบ่ไปละเนาะ ว่าซั่น เอาสบายใจ เอาอิหยัง เฮาจั่งสิไปกันนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เฮ็ดกับข้าวตอนเช้ากับนายแซคพ่อน้องใบเตย ครับผม ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน ครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ